สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วนะครับกับที่เอฟธนภัทรเจริญฟาร์มบาลักดานตำบลหนองแวกโสภาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็เป็นเช้าวันที่ 20 ตุลาคม 2567 นะครับ เวลากับ เกือบ9 โมงนะครับ8 โมงกว่าๆเกือบ9 โมงปล่อยงัวออกมาแล้วนะครับ ก็เป็นวันที่2ในการปล่อยแปลงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย พยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกเนาะ ฝนจะตกวันที่ 21เลยปล่อย แปลงนะครับ เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ มันตัดหญ้าบ่ได้เนาะครับ แปลงหญ้าฝนเนี่ย ตอนนี้ก็ครึ้มนะครับครึ้ม8 โมงกว่า ครึ้ม ครึ้มฝนจะตกนะครับ แดดออกแล้วก็ครึ้มฝนก็จะตกสลับกันไปจังซี่เนาะครับ มันก็เลยเป็นแบบตัดหญ้าก็ตัดบ่ได้เนาะครับบ่มีเวลาตัดเนาะตัดสักพักฝนก็ตกจังซี่เนาะครับเนี่ย อันนี้เป็นหญ้าที่ตัดไว้ตั้งแต่มื้อก่อนเนาะครับเนี่ยวันมื้อก่อน เต็มห้างหญ้าอึ้งตึงอยู่นะครับ ตัดเรียบร้อยแล้ว เอาไว้ ว่าสิมา กวาดยามมื้อแลงนะครับฝนตกค่ำใส่บ่ได้กวาดนะครับข้างเป็นมือก็เลยเอามาใส่ห้างไว้ซื่อเนาะ เดี๋ยวก็สิบ่กินดอกเดี๋ยวก็สิได้เอาออกนะครับเน่าเน่าอันนี้ ก็คงกะแทะเล็มนะครับ เพราะว่าปล่อยมาเมื่อเช้านี่มันบ่แวะเลยนะครับ วัวไม่แวะเลย ปล่อยมาเมื่อเช้านี่ หญ้าในนะครับ เป็นหญ้าใน หญ้าในตอแรกแปลงนั่นแหละครับนี่ ก็วัวมันไม่กินเลยนะครับนี่ ปล่อยลงมาเมื่อเช้ากะ ย่างเลยไปเลยนะครับโอ้ลงแปลงหญ้าพุ่นนะครับ พอดีนะ ได้บักเขียบมา2 หน่วยนะครับ ไว้กัน นี่ คลัง เฮ้ยสุกแล้ว หน่วยนี่สุกเดี๋ยวกลับมากินนะครับเดี๋ยวกลับมากินเฮ้ย พอมันกลับมากินถือไปน้ำนะครับเดี๋ยวถือไปกินเลี้ยงงัวนะครับ ถือไปกินเลี้ยงงัวนะไป ลงไปเบิ่งงัวนะครับ พูนอยู่ข้างล่างหมดนะครับเนี่ย ปล่อยมาเมื่อเช้านี่ ลงมาแปลงหญ้าเลยนะครับ คึ้มมาแล้วนะครับ คึ้มมาแล้วก็สิลิ้นนะครับทีนี้ ปล่อยมาแปลงหญ้านะครับเนี่ยนี่ ต้องห้องเอิญมันก่อนนะครับเพราะว่างัวมันตื่นเนาะ มันก็บ่ตื่นมันเห็นคนมันก็หมกกกเมเกกไปคือกันนะครับ เฮาก็ต้องสร้างความเคยชินให้งัวเฮานะครับเนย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  เนยเนยเนย นะแดดออกแล้วยางมาว่าหันขึ้นแดดออกแดดออกแล้วก็ขึ้นนะครับเพราะว่าขี้ฟ้ามันขึ้น ช็อตกัวนะครับดูเมื่อกี้นะ แปลงหญ้า มันมาเลกับกัว เลือดลอยนะครับ กินมื้อวานนี่โอ้ผมว่ามันท้องว่ามันลูกโป่งแล้วนะในแปลงหญ้าไหนเนี่ยแปลงหญ้าไหนแปลงนี้ก็มีน้ำโหงเอาเจาะไอ้แจะนะครับแสดงว่าเมื่อคืนก็ตก แห้งเติบนะครับเนี่ย ตกแห้งก็ต้องรอมือสองมือก่อนนะครับให้มัน แห้งก่อนเนี่ยหญ้าตรงนี้ก็แปดแล้วครับเริ่มแปดแล้ว ปล่อยให้งัวแทะเล็มไปเลยนะครับบ่ต้องอันนี้ ก็ วันที่20 21พรุ่งนี้ก็ ดูสถานการณ์นะครับถ้าฝนหยุดตกแล้วก็อีกวันสองวันก็น่าจะได้ตัดแล้วแต่ว่าช่วงนี้ก็5วันคิดว่า ยังจะไม่ได้ตัดได้อยู่นะครับ5วันนี่คือ หามือนี่คือบ่ตัดก็ได้นะครับเนี่ย มาถึงที่นั่งของเรา ที่นั่งเฝ้าวัว เนี่ย ปล่อยไว้อยู่นี่หามือนะครับ วันนี้วันที่2นะครับ นี่ดูนะครับดู ทำไมปล่อยแปลงแล้ววัวถึงไม่ค่อยกินเดี๋ยวมันก็ขี่มันก็เหี่ยวใส่นะครับบางตัวขี่แล้วก็ยางบางตัวเหี่ยวแล้วก็ยางวัวมันก็บ่กินนะครับ ถ้ามันเดินกินแบบนี้เนี่ย ถ้ามันก้มหน้าก้มตากินอย่างซี่นะครับนี่ มันก้มหน้าก้มตากินอย่างซี่คราวเดียวมันก็อิ่มนะ ยังพวกนั้นก็นอนแล้วนะครับเนี่ยนอนแล้ว19ตัวนะครับอยู่ในแปลงนี้นะครึ้มอีกแล้ว เมฆมาบังขี้ฟ้าเมฆมาบังอาทิตย์ก็ครึ้ม เมฆออกนะ น่าจะครึ้มแล้วล่ะเพราะว่า เบิ่งทรงแล้วว่ามองดูท้องฟ้าแล้วไม่มีช่องระหว่างแสงพระอาทิตย์จะลงมาได้นะเริ่มปกคลุมแล้ว ครึ้มแล้ว เปิดปล่อยไฟไว้นะครับก็อยู่ในประมาณนี้นะครับอยู่ในลักษณะประมาณนี้ ไฟก็ทำหน้าที่ไปนะครับ วัวก็ยังอยู่ใน พื้นที่อยู่ เนี่ยวัวมันก็สิเล็มกินจริงๆนะครับ ผักวงผักแว่นมีเบิดนะครับ ถามว่ามีพยาธิไหมก็สิมีเบิดแหละครับ เป็นพยาธิเม็ดเลือดไหมมันก็มีโอกาสจะเป็นนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ตรวจเนาะ แต่ว่าถ้าตัวไหนผอมก็ น่าจะฉีดยาได้เลยนะ สุ่มเก็บตัวอย่างไหมก็ ยากอีกนะครับแต่ไม่รู้ว่ามัน จะเป็นหรือเปล่านะครับเพราะว่าปกติมันก็ ผอมเพราะว่ามันให้ลูกกินนมนะเนี่ยวัวมันก็ทรงนี้หมดแหละครับ เพราะวัวเลี้ยงธรรมชาตินะครับเลี้ยงธรรมชาติ วัวแถวบ้านผมมันจะอ้วนตรงช่วงหน้าแล้งนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับช่วงหน้าแล้งคือหน้าปล่อยนะครับเดี๋ยวปล่อยงัวถ้าหน้าฝนหน้าเฮ็ดนางทีเนี่ยบ่มีผู้ใดเกี่ยวหญ้า ได้นะครับพ่องัว10 กว่าตัวเลยนะครับยิ่งคนที่มีวัวเยอะคนนั้นก็ยิ่งลำบากนะครับอย่างของผม19ตัวเงี้ยจะเกี่ยวหญ้ายังไงให้ได้ต่อวัว19ตัวนะครับคิดดูนะครับเราต้องวางแผนนะ แล้ว คนที่เขามีเยอะกว่าเราเขาทำยังไงนะครับเขาก็ต้องมีการวางแผนนะครับไม่ใช่เลี้ยงอย่างเดียวนะครับเลี้ยงที่ผมเลี้ยง สะสมไว้ฮอด19ตัวก็คือเพราะว่าคิดว่ามีแปลงหญ้านะครับก็เลยสะสมไว้ครับเพราะฉะนั้นก็เลี้ยงบ่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะเลี้ยงไม่ได้ มันต่างกับคนที่เขาเลี้ยง 2-3 ตัว 4-5 ตัวนะครับมันคนละอย่างกันนะครับ เลี้ยงมากก็ต้องลงทุนลงแรงมากเหมือนกันนะ เราก็เลยมองหาพวกทำน้อยได้มากนะครับพวก เกษตรกรยุคใหม่ 4G 5G 6G ไป อันไหนมันดีก็เอาเขามานะครับ <coughs> ผลตอบแทนก็รอไปก่อนครับเนี่ย แปลงหญ้ามันมาเลยเขาว่าดีเขาก็เอามาปลูก วัวก็กินดีอยู่นะครับแต่ว่าประเด็นอยู่คือมัน เขาเอื้อนนี่ยังล่ะ มันน้ำขังบ่แห้งแค่เทียนะครับผมว่าผมเอาไว้เป็นที่รองรับน้ำนะครับ มันเป็นที่รองรับน้ำเพราะว่า มันต้นตอมันแก่แล้ว แล้วก็น้ำก็ยาวแล้วน้ำท่วมบ่ตายนะครับถ้าเอาลงไปแปลงหญ้าในไปขังไว้ก็เดี๋ยวหญ้าในก็ไม่ได้ตัดอีกนะครับ ก็เลยต้องเอาขังไว้ตรงนี้ก่อน ครับ นี่แปลงนา แปลงหญ้าเราก็มีโพนอยู่นะโพนเนาะนี่ โพนสองโพนเนาะหนึ่ง เนี่ย กับโพนเนี่ยที่ผมอยู่ใต้เนี่ย เป็นร่มสะเดานะครับร่มสะเดา ก็ที่ว่าแปลงตรงนี้10 ไร่มันก็นี่แหละ ตัดสรรออกไปตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นบ้างเนี่ยอย่างถนนอย่างเงี้ย รถ6 ล้อวิ่งได้เลยนะครับเพื่อ10 ล้อวิ่งได้เลย ระดับมาตรฐานนะครับคนทำถนนให้เนี่ย นี่แปลงก็จะรอตัดจะปล่อยแปลงอีกสักประมาณ3 วันวันนี้วันที่2หรือ3 วันให้ได้5 วันพอ5 วันแปลงพวกนี้ก็น่าจะตัดได้แล้วนะครับหญ้าไหนพวกเนี้ย ถ้าฝนไม่ตกนะ มันก็จะแห้งเดี๋ยวผมมารถมาตัดช่วยพี่ชาย ตัดถ้ารถตัดเนี่ยต้องตัดลายยาวนะครับลายยาวเพราะเป็นลายสั่นเนาะบ่ตัดขวางนะครับตัดรองเขาตัดรองตัดลายยาวนะครับ ตัดหัวท้ายนะครับตัดลายยาวหัวท้ายเพราะว่าถ้าตัดสั้นนะรถมันกลับรอบบ่อย รถมันกลับโตดูเนี่ย ฮามาต้านะครับฮามาต้าธรรมชาตินะครับเนี่ยตัวฮามาต้าธรรมชาติรถมันจะกลับรถบ่อย มันก็เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะกลับรถหัวงานดู แต่ว่าถ้าเราตัดทางตรงอ่ะหัวท้ายอ่ะตัดไม่กี่แถวมันก็ได้แล้วนะครับตัดไม่กี่แถวก็เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องได้มาตัดเดี๋ยวให้รอแห้งก่อนนะครับ หญ้าอ่อนกำลังพอดีนะครับเนี่ย อ่อนพอดี อ่อนยาวพอดีแต่ว่าหนาไม่พอดีนะครับบางนะครับ ก็ต้องอาศัยการตัดบ่อยนะครับต้องตัดบ่อยๆนะครับ อาศัยตัดบ่อยๆหญ้าถึงจะหนาจะยาวเนี่ยอย่างแปลงนี้ดูครับเนี่ย ดูไม่สบายตาเลยนะครับหมายถึงว่ามันเป็นหญ้าน้ำท่วมมันก็เป็นซี่แล้วก็จังเขาน้ำท่วมแล้วครับมาลงมาเหลงมาต้งมาเต้งไปซี่นะครับเนี่ย มันจะฟื้นตอนไหนก็ไม่รู้นะครับทีเนี้ย อย่างนี้หญ้าไหนตรงนี้เยอะตรงนั้นมาล้อมมาแหลมตรงนี้เยอะตรงนั้นมาล้อมมาแหลมเนี่ยเหมือนกันตรงนี้เหมือนกันตรงนั้นเยอะตรงนี้มาล้อมมาแหลม หญ้าธรรมชาติขึ้นได้หญ้าไหนก็ขึ้นไม่ได้ตรงไหนหญ้าไหนขึ้นได้หญ้าธรรมชาติก็ขึ้นไม่ได้นะครับเนี่ยอย่างแปลงพวกนี้ หญ้าหวายตามขอบคะนาก็ จะเริ่มยาวอีกแล้วนะครับยาวก็ปล่อยไม่ได้นะครับ ก็หน้าแล้งก็ ปกติผมก็ให้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะให้คนในหมู่บ้านเขามาเกี่ยวเอานะครับเกี่ยวตามคันนา เกี่ยวเอาเลยนะครับเพิ่นสิใส่เกี่ยวมือนะครับเกี่ยว มือละสอบสองสอบก็แล้วแต่เพิ่นนะครับ คือทำความสะอาดไปในตัวเพราะว่าเราไม่ได้ทำเนาะ เราจะปล่อยวัวลงก็ยังไงอยู่นะครับก็เลย ไม่ได้ปล่อย เดี๋ยวรอ ดูสถานการณ์ก่อนนะครับว่าตัดออกไปแล้วจะปล่อยวัวลงได้ไหมนี่ หญ้าเนี่ยพอดีเลยนะครับถ้าหนาแบบ เต็ม 100% แล้วเนี่ยน่าจะกินดีแต่ว่าตอนนี้ มันบาง เพราะว่าเพิ่งได้ตัดตอนแรกอันนี้หว่านปุ๋ยขี้หมูไปแล้วนะครับ พลังงานปุ๋ยขี้หมูนะครับเดี๋ยวเหลืออีก2 สอบเดี๋ยวผมจะหว่านข้างบนนะครับ พลังงานปุ๋ยขี้หมูนี่ก็ปุ๋ยขี้หมูนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ แปลงมันไม่เสมอนะครับเพราะว่าแต่ก่อนตรงนี้มันแปลง เนี่ยลูซี่นะครับแต่ก่อนลูซี่งามตรงนี้ผมก็ไม่ได้ปลูกหญ้าขึ้นมาผมก็เหลือไว้ ก็เห็นไหมเนี่ยครับ นี่ แปลงนี้กับแปลงนี้นี่หญ้าไหน เสมอกันเรียบเลยนะครับดูครับสบายตามากเลยนะครับนี่ แบบหญ้าไหนเป็นแปลงเลยนะครับแต่ว่าแปลงข้างล่างนะที่น้ำท่วมบ่อยๆนะโอ้โห มาตรงมาเต้งนะครับ ก็วางแผนไว้ว่าอย่างน้อยตัด21วันนะครับคงไม่ถึงนะครับ หมายถึงว่าตัด21วันถึงจะได้เกี่ยวข้าวนะไม่ใช่ว่า ตัดได้2อาทิตย์อีก1อาทิตย์ก็ไม่รู้จะหาหญ้าที่ไหนก็คงไม่ไหวนะครับก็รอดูก่อน แล้วทีนี้น้ำข้างบนก็จะจ่อลงมาแล้วนะครับทีนี้ ก็น่าจะไม่ balance กันหรอกครับผมดูแล้ว ผมดูแล้ว ไม่น่าจะโอเคเพราะว่าส่วนแปลงนั้นที่ผมเหลือไว้คือมันมีน้ำไงครับ เดี๋ยวสักอาทิตย์หน้าก็น่าจะลดน้ำนาได้แล้ว ว่าฝนเยอะแล้วข้าวคือทำไมต้องลดคือหนึ่งข้าวมันจะได้เกี่ยวแล้วได้เกี่ยวแน่นอนน้ำในนาเยอะ ต้องปล่อยระบายออกให้แห้งเพราะว่าเราเกี่ยวข้าวเราจะเอาฟางนะครับ ถ้านามีฟางมันก็จะย่ำใส่ตมถ้านามีน้ำมันก็จะย่ำฟางใส่ตมนะครับมันก็จะบ่ได้เนาะ ก็ต้องปล่อย น้ำให้มันแห้งแล้วนาเราที่ปลูกหญ้ามันก็อยู่เป็นทางผ่านน้ำพอดีนะครับข้างบนปล่อยลงมามันก็ต้องปล่อยผ่านแปลงของเรา ก็เลยต้องได้คุยกับพี่ชายว่าถ้าจะได้ตัดหญ้าต้องตัดแปลงนั้นก่อนนะ ตัดแปลงข้างล่างก่อนเลยนะครับ คือให้มันท่วมแปลงข้างล่างนั่นแหละ เพราะว่าข้างเทิงเนี่ย ก็สิบล็อกไว้ก่อน แต่ว่าน้ำมันเยอะยังไงมันก็บล็อกไม่หมดนะครับดูแล้วว่ายังไงก็บล็อกไม่หมด น้ำทุ่งหนึ่งนะครับ30 ไร่นะ น้ำอยู่ในไหนา30 ไร่บ่แห้งจักเที่ยนะครับปล่อยลงมามันต้องได้ระบายลงไปแปลงนั้นอยู่แล้วนะครับแปลงข้างล่างอยู่แล้วเพราะว่าบล็อกยังไงก็บล็อกไม่อยู่ แปลงข้างล่างอ่ะที่จะเป็นคือต้องตัดออกให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วตัดออกให้เสร็จก่อนยังไงครับมัน จะให้ตัดแปลงนั้นตัดอาทิตย์เดียวมันคงเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่าอย่างน้อยมันก็น่าจะได้เป็น10 วันนะครับแปลงนั้น10 วันจะอย่างต่ำ ถ้าตัด10 วันไม่เสร็จเนี่ยน้ำข้างบนลงไปมันก็ เสียหายเหมือนกันเหมือนเดิม ก็เลยเลือกเอานะครับว่าจะเอายังไงตัดไปก่อนไม่เป็นไร บางอย่างเราก็เกินควบคุมนะครับ ปีฝนดีมันก็ต้องทำใจอย่างนี้นะครับ แต่คันปีฝนแรงเนี่ยโอ้ยไห้หานะครับไห้หา ก็ตื่นขึ้นมากินอย่างนี้แหละ ก็เดี๋ยวตอนเที่ยงก็ขึ้นไปนอนกันแล้วนะครับไม่ขึ้นไปนะครับเดี๋ยวก็จะนอนตามนี้แหละครับนี่ตามร่มไม้อย่างนี้นะครับนี่ตรงร่มนี้แล้วก็ข้างบนนี้นะครับนี่ก็จะนอนอยู่แถวนี้นะครับไม่ขึ้นไปข้างบนนะ นอกจากตัวที่หิวน้ำนะครับหิวน้ำต้องขึ้นไปกินข้างบนนะครับ หรือว่าจะกินขึ้นไปกินรอบเดียวเลยนะครับ เพราะว่าปล่อยมาเมื่อเช้านี้ไม่อะไรนะเขาเรียกไม่แวะรางหญ้าเลยนะครับขนาดหญ้าเต็มอยู่แต่ไม่แวะเลย นะ ไป อันนี้เป็นแปลงหญ้าธรรมชาตินะครับไฮนี่เป็นไฮแปลงหญ้าธรรมชาตินะครับแปลงนี้ เป็นแปลงรูซี่เก่า แล้วก็น้ำมา ฝนดีปีนี้รูซี่ก็ตาย แล้วก็เลยมีหญ้าธรรมชาติเกิดกระบิข้างบนนะแปลงข้างบนนั้นคือจะเหลือไว้ตัดนะครับเหลือไว้ตัด แต่หญ้าน่าจะแก่แล้วล่ะแต่ว่าก็ต้องเหลือไว้ตัดนะครับเพราะว่า เสียดายหญ้าถ้าปล่อยแทะเล็มก็เสียดายหญ้านะครับตัดเอา ตัดสักครึ่งหนึ่งก่อนแล้วค่อย ตัดให้มันได้สัก 2-3 วันก่อนแล้วค่อยปล่อยอย่างนี้นะครับ ค่อยปล่อยลงมาแทะเล็ม เพราะว่าถ้าปล่อยแทะเล็มเลยก็เสียหายเหมือนเดิมนะครับเพราะมันมีหญ้าที่สวยๆพอตัดได้อยู่ส่วนแปลงนี้ก็รอก่อนนะครับเผื่อมีโอกาสน้ำแห้งน้ำอะไรเพราะว่าหนึ่งที่ผมต้องการตัดเนี่ยคือผมต้องการเคลียร์แปลงให้มันออกก่อนนะครับคือต้องการตัดให้มัน หญ้าในมันได้แตกกอนะครับ คือตัดให้กินหรือไม่ให้กินก็ไม่เป็นไรนะครับตัดออกก่อนนะครับตัดเคลียร์แปลงก่อน ตัดให้มันได้รอบก่อนนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับก็เริ่มขึ้นมาแล้ว หันหน้าขึ้นมาก็เริ่มกินวนอยู่นี่แล้ว โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้แหละครับ คลิปปล่อยวัว ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็ ถ้ามีเปก็มานอนเฝ้าอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ พูดคุยสอบถามทักถามหรือว่าให้คำแนะนำกันได้ทางเพจ Facebook ธนภัทรเจริญฟาร์ม ขลุมวัวสแตนเลสและหญ้าต่างๆอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นได้นะครับ search หาใน Facebook นะครับ หรือว่าจะใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ อยากสอบถามหรือว่าแนะนำอันโนนนี่นั่นก็โอเคนะครับ ยินดีน้อมรับครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ